ก่อนอื่นนะเอาตัวนี้ก่อนนะ
เขาเอิ้นขนมอิหยังนี่
โรตีสายไหม
อืมเออมันจะเป็นแบบหมูยองเนาะ
หมูยอง
หวานๆ
อืม
โอ้ละลายในปากเนาะ
นานเห็นว่าแล้วแต่ก็ยอมรับเนาะว่าพี่น้องฝั่งไทยเขาใจใจดีอีหลี
อืมเป็นกันเองกันเองเลย
อืมแบบว่าบ่มีเวลาไปทำบุญทำทานก็เห็นคนสิไปก็ฝากเครื่องฝากเงินฝากอิหยังไปเป็นทานได้นะ
อืมแม่นแม่น บ่ได้รู้จักกันไหนพี่น้อง
แม่นบ่ได้รู้จักกันอิหยังสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องต้อนรับเข้าสู่คำแสงบ้านนาพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีพี่น้อง
นี่พี่น้อง
ยามเช้า
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเนาะ
เช้าคักเช้าแน่เลยพี่น้อง
ได้แบบว่าได้ได้บรรยากาศทางนั้นแบบว่าอิหยังวะเขาเอิ้นว่าคุ้นเคยบรรยากาศตอนเช้าทางนั้นหั้นนะทางฝั่งไทยเนาะเพราะว่า
อ่าแม่น
ติดเพราะว่าอยู่พู้นตื่นเช้าแหม
ติดตามมาตื่นเช้า
อืมพี่ตามพาตื่นเช้าพี่กิ๊กพาตื่นเช้าเนาะตอนนี้ก็เลย
แม่น
ได้ตื่นเช้าพี่น้องเนาะมันแบบฮอดโมงตื่นแล้วก็ตื่นนะพี่น้องเนาะ
อ่าฮะ
ปกติเราอยู่พี้นี่ประมาณอันเก้าโมงเก้าโมงสิบโมงเนาะ
สิบโมงอย่าสิว่าเก้าโมง
จั่งสิได้ตื่นแต่ว่าไปพู้นนั้นหกโมงพี่น้องห้าโมงตื่นพี่น้องเนาะก็เฮ็ดให้แบบว่าติดมาได้ไปแค่สองมื้อสามมื้อก็ติดพี่น้องเนาะก็เลยได้ตื่นเช้ามาได้เห็นบรรยากาศงามๆพี่น้อง
แม่นแม่น อยากไปอีกเนาะ อยากไปอีก
<laughs> เดี๋ยวหาเงินก่อนพี่น้องสิเฮ็ดพาสปอร์ตให้น้องรัฐไปมันจั่งได้หลายๆคืนเนาะ
ได้ล้นเนาะ
ตอนนี้พี่น้องเนาะก็กลับมาอยู่ที่ปากเซคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะมาฮอดเมื่อคืนนี้เองพี่น้องมื้อนี้ก็ตื่นเช้ามาพี่น้องก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องเนาะกินข้าวเช้าพี่น้องกินข้าวเช้านำกันนี่คำแสงก็กับน้องรัฐก็ตื่นเช้ามาก็สิมาเกี่ยมอัน
แม่นพี่น้อง เนี่ย
ของตำเนาะพี่น้องเนาะมีอัน
มะนาวน้ำตาลแล้วก็
นี่แหละเครื่องตำว่าซั่นซะเนาะนี่พี่น้องเครื่องตำสิตำเอาเอาหมักหุ่งนี่แหละพี่น้องตำนี่เนาะหมักหุ่งในกกเจ้าของนี่แหละนี่เด้
อืม
หมักหุ่งแล้วก็ผักบุ้งแล้วก็หมักพริกแล้วก็ผักกระถินเนาะพี่น้องนี่หมักต้นหมักหุ่งพี่น้องอยู่พุ่นต้นหมักกล้วยเนาะหมักกล้วยก็มีเด้อพี่น้องเนาะไปบ่ซักช้าเสียเวลาพี่น้อง
นั่นค่ะ อืม
สายไหม
ใช่ไหมมันไม่ใช่สมอย
เฮ้นี่ติเจ้ากะ
<laughs>
ดินผิดดินถูกแน่เฮ้เฮ้นี่พี่น้องนี่ก็คือสายไหมจากฝั่งไทยเนาะพี่ตามเพิ่นซื้อให้พี่กิ๊กเพิ่นซื้อให้
โรตีสายไหม เนี่ยเขาเห็ดแบบเนี้ย
อืมเบิดแล้วพี่น้อง
ละลายในปากเลยใช่ไหม
อืม ปาวโธ่ กินอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเอิญข้าวไว้มากินน้ำพี่น้อง ข้าวไว้บ่เคยกิน
ไปไปไป
เนาะ ไว้
เออ
ไว้
ไม่ได้ยินหรอกไปเออโลด
ไว้มาละบอเด้
มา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 
อ่ามันสิเป็นอีหรือว่าเดี๋ยว อี Khamseng
กิโลตีใช่ไหม
เอาให้มันเอาให้มันเอาให้มัน
แม่ยังอันนี้ สบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนเนาะอ่า
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แม่ยังอันนี้บ่เคยกินจักเทื่อได้นี่เฮ้ย
เด้เห็น บอกแล้ว
เอาเบิ่งเอามาสิแอบมา
นี่นะ
เอาใส่นั่นนี่เอายิบเอาบัดนี้
เอาเห็ด
บ่แม่นเส้นผมฝรั่งบ่นี่
ชินพงพลัง
เอ้ย เอายิบใส่ว้ายเฮีย
เออสายไหม
นี่เอาใส่
จะเสียให้เห็นให้คำไว้บ่
บ่เพิ่น
เอา
นี่
เอาให้เพิ่นเฮ็ดเองแล้วเนาะ
หรือตัวนั้นเออเอาเฮ็ดเฮ็ดแต่ตัวนั้นนะ
เออ แม่นั่นเนาะเฮ็ดเองกินมีมือกินมือบ่อยาก ว่าแม่งยังนี่เฮ้ยมันบ่เคยกินคือเส้นผมนี่พี่น้อง สายไหมบ่เพิ่นนี่
อืม
แมน
เออมาใส่นี้
อย่ากินหลายเด้อเฮ้ยกระดูกออกเด้อ
นี่บ่มาใส่นี่บ่
กระดูก
เออ
เอาใส่อีกใส่อีก
ใส่อีก
สีนี่เนาะ
แม่นใส่
โอ้อย่าคายแบบอันนั้นเนาะแบบพายเด้อพี่น้องพายตัวหามัดแขนน่ะ
ใส่มันทั่วๆเลย ไฟ
กูก็ยังบ่
บ่ได้บ่ไผ่
บ่เคยกินคือกัน
พาย
Khamseng ก็ยังบ่เคย
แล้วก็เฮ็ดจะได้ก่อบ่
แล้วก็ม้วนเออม้วนม้วน
พอแล้วบ่หรือเอาอีกใส่อีกจักหน่อยก็ได้ใส่อีกมันจังออกหวานๆ
ใส่อีกก็ได้
แต่เบิดนี่เป็นได้เหร
ได้ได้ได้
เออเออพอดี
บ้านี่คือเส้นผมบ่ลีเลยเฮ้ย กินมันก็
อืม
บ่บ่มีบ่หอมปานใดเนาะ
คล้ายๆขนมนางเล็บบานเฮาเนาะ
ย้าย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 ไปไส
ย้ายไปอันนั้นเด้อทุกคน
ไปโรงพยาบาลแล้ว
ย้ายไป
ไปเวียกไปก้านซั่นซะเนาะ
ไปประจำการแหละคนมีเวียกมีการ
อืม
อยากจะได้บัดนี้
เอา
เดี๋ยวก็กินเลย
พันๆแล้วก็กิน
เอาเลยว่าแล้วโยนถิ่ม
<laughs> กัด
เอ อ
อ่าก่อนอื่นนะเอาตัวนี้ก่อนนะ
เขาเอิ้นขนมอิหยังนี่
โรตีสายไหม
อืม เออมันจะเป็นแบบหมูยองเนาะ
หมูยอง
หวานๆ
อืม
โอ้ละลายในปากเนาะ
นานเห็นว่าแล้ว
เฮาบ่เฮาบ่ต้องยำก็ได้เนาะมันเปื่อยเองเนาะ
อุ้มเข้าไปบ่ทันได้บ่ทันได้
ชิมชิมเบิ่งชิมเบิ่ง
มาชิมตัวนี้เด้อทุกคนเด้อ
อันนั้นซ้ำ
บอกรสชาตินำเด้อ
อืม
อืม
นุ่มๆเว้ย รสชาติมันจะเป็นแบบแบบอะไรเว้ย
บอกบ่บอกบ่ถือคือกันเนาะบ่เคยกินนี่แหละจังจังว่ามาปั้น
มันยำมาก่อนเด้อ มึงก็บ่เคยกินบ่เลย
มาปั้นกันกินเบิ่ง
มันกินอีกคำที่สองเลย มันก็สิหวานๆเนาะทุกคนเนาะหวานอันนี้แหละ
มึงสิอิ่มแล้วกูว่า
บานโรตี แล้วก็
หวาน
<laughs> เอ้าพี่น้อง
แป้งจะนัว
อืม
อ่อนๆละมุนละมุน
แซ่บเนาะ
อืม
อือ
นี่ละของฝาก
เขาเอิ้นขนมหยัง สรุปแล้ว
รสชาติไหมคะทางเออ อืม
ตัวนี้แผ่นเดียวบ่
โรตี
เออโรตี
อืมค่ะ
นี่
เอาแม่ไปนี่บ่
นี่ละหน่วยโตซื้อหัวจ้ะนี่
เออเออ โอ้ย
ถึงอยู่บ่
ไม่ได้นะ
ถึงอยู่บ่ ฮะ
นี่เขาอยากได้ในนี้มันใหญ่
หันแหละเทิงอยู่บ่เลยบ่เทิงก็มายับมา
นี่ฮะ
เอ้า
ก็คือเป็นช่วงนี้ได้
เอาบ่สู้มันก็ใกล้แล้วเนาะพูด
เฮ้ย ว่ายังจะอยู่ไหม
โอ้ย ว้ายว้ายหน่วยนี่บ่
เออ
มันมีสองหน่วยเด้อติดกัน
เอาแล้วค่อยม้วนเออ
แบบว่าแบบว่าแฝดอะนะ
แผด
แฝดแฝดนี่
ถือมาถือมา
อ่ะ แล้วก็มาพริกน้ำแม่นบ่
แม่
ผักบงน้ำ ยอดกระถินน้ำ
มีครบสุด
บอกเลยว่าเอาทุกอย่างเนาะ
โอ้อย่าอวยไปทางนั้นอ่ะ
<laughs> ทุกอย่างไม่ใช้
เดี๋ยวเก็บมักพริก
นี่คืออะไรแต่อันเดียว
พูนผักกระถินบ่ฮู้ว่าสิเข้าไปได้หรือบ่
มันกินเจ็บท้องฝนตกห้ำ
อุ้ยของมักเนาะ
ฝนตกห้ำ
เก็บทองก็ยอมได้
เออนี่โอเค
เก็บเก็บเก็บ อ่าฮ่าฮ่าฮ่าพี่น้องมา ร่วมกินข้าวเช้านำกันเนาะ กินข้าวเช้ากินข้าวเช้าพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ ตำบักหุ่ง
แซ่บๆน้องรัดหยอกหยอกหยอก อืม มีปิ้งไก่มีไข่ตำบักหุ่ง
เจ๊
มีผักกระถิน อ่ายอดกระถินผักบุ้งพี่น้อง กินกับเนาะ สามคนพี่น้องวันนี้ ย้ายไปอยู่
ย้ายไป รวม
เรามีตติ้ง
รวมมีตติ้งรวมตลอดย้ายนะ
น้องสาวโตได้คือบ่พามา
มื้อแรงมื้อแรงอยู่รวมอยู่จังมามื้อแรงคันมื้อแรงย้ายรวมจัดปาร์ตี้เลยมื้อแรง
เฮ้ย
เนาะ
<laughs> ฮะ
จัดบ่
น้องสาวบ่
อืม
น้องสาวหัน ถ่ายคลิปอยู่บ้าน
เอ
ก็เลยว่า
อ
บ่ทันได้พามา
จบแล้วติเนาะน้องน้องผู้เรียนจบแล้วแม่นบ่
เออจบมเจ็ดนะ
จบมเจ็ดเนาะ บ่ได้เรียนต่อแม่นบ่
กูนั่งเว้าไปได้
เอานะ <laughs> กูก็ว่าอยู่
ป้าตำหุง น้ำลายแตกทุกคนเพราะว่าปุกกี้เฮียนจบแล้วก็บ่มีเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานหยังหรอกเนาะทุกคนเนาะอยู่เฮือนนั่นแหละ
แม่นหาหาเวียกเฮ็ดงานงานยากเนาะช่วงนี้เนาะ
เฮ็ดงาน YouTube นี่แหละ
หาเวียกเฮ็ดยาก
แม่นแม่นให้น้องเพิ่นให้น้องเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดหยังก็ยากนะเฮียนจบมา
ให้น้องเฮ็ดอันอันนี้ไปก่อน เฮ็ด YouTube ไปก่อน
อืม
แต่ว่ามีเวียกงานหยังแทรกแซงก็พอได้อันนั้นเข้ามานะ เนาะประมาณนั้นพี่น้อง
จักสิไปเรียนอิหยังเนาะเรียนมาก็ คือว่าแหละทุกคนเด้อ
มา
หนักใจ คำแสงคำไวคำใบ
อืม
คำเพิง
ซอย ซอยกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย
จบการเงินผู้ใด
เฮ้ย สันสูงอย่างดีพี่น้อง
เออ
ได้เป็นหยังเว้ย
ฮะ
เป็นยูทูบเบอร์
ได้เป็นหยังล่ะ
ได้เป็นเออได้เป็น YouTube ได้ไปเห็น YouTube
อ่ะตั้งกล้องก่อนพี่น้องแป๊บนึงเนาะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน
เป็นอะไรคือถอดละเสือนะ
หึ บ่ถอดบ่ได้ถอดมันร้อนยังสิใส่อยู่
เอา
มาพี่น้องมากินข้าวข้าวเช้าได้นี่เนาะ
บินตามลงก่อนนะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้สิเข้าสิบโมงแล้ว
<laughs> กินข้าวร่วมผ้าเนาะกินปลาร่วมตอน
พอดีพอดีมันจังแซ่บ
ไปอยู่ฟังไทยพี่พี่พากินข้าวตั้งแต่เช้า
อืม มันก็หิวด้วยแหละเพราะว่าเราตื่นเช้าเนาะ เราตื่นเช้าแล้ว มันสิเฮ็ดให้เราก็หิวข้าวแต่เช้าประมาณนั้น
ๆแบบมันได้ทำงานบ่
อืม สุดยอดเลยผักไทย
ตำบักหุ่งปิ้งไก่
ไข่เน่า
ไข่เน่าบ่ไข่เน่าแล้วจังแซ่บ
ยังไม่มีกินก่อนเนาะ
อืม
มาพี่น้องเอารถได้
พอคำไว้แล้วมากินไข่เน่า
มาพี่น้อง วันนี้จัดแจ้งสู่เสี่ยวกินเนาะ
ตำบักหุ่งก็เป็นสีสาวๆเนาะ
เดี๋ยวมีของฝากอยู่จากฝั่งไทยเล็กๆน้อยๆเนาะ
มากระทินล้างบ้านได้นี่
เดี๋ยวสิเอาให้เสี่ยวกินเสี่ยวบ่ได้สิเอาให้เสี่ยวดอก
ขนมบ่
กินข้าวก่อน
แม่น
ลูกอม
บ่แม่นลูกอม
ลูกอม
ของกินของไทยได้เนาะ
ลูกอม
คันว่าอยู่ประเทศลาวเฮานี่เนาะพี่น้องคันว่ามาแต่ไทยนี่ว่าคักได้เนาะ
แม่น
เครื่องมาแต่ไทยนี่ว่าคักโลดได้ทุกคน
แม่ของไทยมันคัก
เออของไทยมันคัก ถ้าว่ารถนี่ก็แม่นรถไทยเนาะมีอยู่รถลาวเฮาหั่นแต่ว่ามันก็บ่คัก
มันบ่ทอของไทย
มันบ่เท่าของไทยได้อิหยังกะ
สิบ่ได้ผู้สาวไทยบ่นี่
อืม
เออว่าอยากได้เมียไทยอีกผู้หนึง
แห้งคักเนาะ แห้งคักขัดได้เมียไทย
ก็หยอกกันทุกคน ไอ้บัก Khamseng นี่เออมันเฮ็ดแท้แล้วบัก Khamseng
อืม
เอ้าได้พอแห้ง
บ่บ่บ่
ฮะ
ได้พอแห้ง
เมื่อไทยบางหนึงนี่บ่มีผู้สาวบ่
บ่
มีผู้สาวมาขอถ่ายรูปนำบ่
บ่มีผู้คนจะเว้าอีหลี เว้าอีหลีเนาะคิดว่าสิได้พ้อ เอฟ ซี ฝั่งไทยอิหยังแหละ แต่ก็บ่มี แบบว่า
มันนะ
มัน
บ่มีคนเขามาทักว่าเออเป็น เอฟ ซี เด้อเป็นหยังอิหยังเด้อนะบ่มีอะ
อืมคือกูเห็นอยู่เขาถ่วงมึงอยู่ในตลาด
ตลาดใด
เขาถ่วงซื่อๆเนาะ
อืม เขาว่าเคยเห็นอยู่ในโทรทัศน์ แต่ก็ ยอมรับเนาะว่าพี่น้องฝั่งไทยเขาใจใจดีอีหลี
แม่น เป็นกันเองกันเองเลย
อืม แบบว่าบ่มีเวลาไปทำบุญทำทานก็เห็นคนสิไปก็ฝากเครื่องฝากเงินฝากอิหยังไปกินทานได้นะ
อืมแม่นแม่น บ่ได้รู้จักกันได
หากัน
แม่นบ่ได้รู้จักกันอิหยัง แต่คือบ้านเราบ่ได้พากเดะบ่มีเดะขนาดรู้จักกันยังบ่อยากพากเนาะ แต่ถ้าพัง
บ้านเฮามีแต่ไปเอง
แม่นแล้วก็งานบุญพังเขานี่มันสิคึกคื้นเขาสิลิ้นแบบว่าเห็นบ่ในคลิปสังฆทานเบิ่งอยู่บ่
ม่วนคัก
บ่ได้เบิ่ง
อ๋อ
กูบ่ได้เบิ่งมึงดอกกูแม่น เอฟ ซี มึง
อย่าละซั้น
เอาเล่าให้กูฟังแม่งกูบ่ได้เบิ่งบ่นี่คันกูเบิ่งแล้วมึงก็บ่ได้เล่าแหละ
อืมเนาะ
กูเล่ากูก็บ่ได้วิวแล้วเนาะกูก็อยากให้มึงเข้าไปเบิ่ง
<laughs> โอ้ยอยากได้วิวนำกู
<laughs> อยากได้ อยากได้ยอดวิว
อืม
อืมคักพี่น้องเนาะไปสังฆทานมื้อนั้นแบบว่าคนเขามาอันหยังว่าเขินมาเอาเครื่องมารอเอาเครื่องเนาะ
โอ้ไปจังหันนี่ผากเอาบ่เฮาก็ผากคือกันนะบางที
แม่น
งานบุญบุญแบบนั้น
แบบพากเงินพากเงินไปสังฆทานพากเงินไป
โอ้ผากเงินไปเฮ็ดบุญ
วัดแม่นแล้วก็พากเครื่องพากของหยังไง
มาผากอยู่บ้านเฮาอย่ามันบ่ฮอดวัดเอาทุกคนเบิ่งไข่เน่า
ม่วนโดนนะอยู่ไทยนะ
ม่วนม่วนมึงเคยเห็นบ่สังฆทานแบบว่าเขาเอาไผมีหยังก็ลงมาเป็นแบบแบบตั้งร้านแบบแบบร้านเลยนะตั้งเรียงกันใช้แล้วก็เลาะไปเอาถุงไปหาเลาะเอาแต่ละอันเอาแต่ละร้าน
อืม
แบบนั้น
ดี
คักอีหลีสุดยอดบ่เคยเห็นจักเทื่อหยังวะอยู่นี่
บ่เคยกันแล้วกูก็อยู่ลาวเฮาก็มีแต่ใส่บาตร
แม่นถ้าถ้าถ้าว่าถวายสังฆทานก็ไปถวายให้ให้พระเลยเนาะอยู่บ้านเราแบบบ่มีแบบว่าแจกของให้กันแบบนั้นนะ
อืม โรงอาหารนะฝั่งไทยเขาเอิ้นเอ็ดโรงอาหาร
กับแจกมาก็มีเรื่องเล่า
มันอืมมันมันแตกต่างกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
บ้านเราแต่แต่ว่าสังฆทานก็คือแบบเอาเอาของกินเอาของกินนี่ไปถวายให้พระเลยเนาะ
บางอันก็คือเนาะ เออเขาเอาเพิ่นว่าเขาเนาะ
แม่น
แม่นแบบพาข้าวเลย
เหลือจากพระฉันจึงได้กินพี่น้อง
จั่งได้กินอันนี้
เออ
อันนี้แบบตั้งเป็นร้านเลยไปหาเอาเลยเอาถุงไปหาหาเอาเลย
ผาสันแล้วเฮาก็
ได้แบบว่า
ค่อยค่อยสัน
ผู้หนึ่งได้เป็นถุงส่ำพี้ขนมข้าวต้มตำบักหุ่งตำบักกล้วยตำมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลย
คือว่าเฮือนหนึ่ง
ข้าวผัดผัดหมี่หยัง
เฮือนหนึ่งต้องเฮ็ดอาหารไปบ่
แม่น
คือว่า
แล้วแต่แล้วแต่ถ้าว่าอยากเฮ็ดก็ได้บ่อยากเฮ็ดก็ไปไปซื่อซื่อก็ได้ไปหาเอาหั้นน่ะไปหาเอาเครื่องหั้นน่ะ
บ้านพี่ตั้ม ไปซื้อ โอ้ไปเอาเครื่อง
แม่น
<laughs> หมอ Khamseng นี่
ขนมข้าวต้มไอตอกไอติมน้ำวอกน้ำหวานไปได้เบิดมีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลย นี่ว่าฝนตกเนาะเขาจะบ่บ่ไปหลายเนาะ
Khamseng ก็ได้ไปอั่นได้กินไอติมอั่นพี่ต่อ
เออพี่ต่อเฮ็ดไอติม
แม่นแล้วพี่ตามมันเฮ็ด
เฮ็ดผัดหมี่โคราช
ผัดหมี่ ผัดหมี่โคราช
เบิดตั้งแต่ปงลงพี่น้อง
ผัดหมี่ก็วางลงบ่ได้พอสามนาทีเบิดคนเขามาเอา
มันแซ่บบ่ คนอยู่ในวัดเองหั่นเด้บ่แม่นคนทางอื่นเด้
คนบ้าน
คนทางอื่นแล้วแต่บ้านไหนอยากไปก็ไป
คนในบ้านนั่น
พวกใดบ่ได้เฮ็ดมันไปเนาะ
ไป เด็กน้อยแฮ่งหลาย <laughs> ถือธงได้ผู้ละธงค้อนเอา
อืม
ตากแดดตากลมตากฝน
หั้นล่ะอย่าว่าอยากให้บ้านเรามีแบบนั้น
อืม
อิ่ม
แต่บ่มีอิหยังอันบ่มีไผอยากเข้าวัดเด้
มันก็บ้านเรานี่แต่สิไปใส่บาตรซื่อๆนี่ก็ยังว่าอันนี้แหละเนาะ
อืม
เป็นบุคคลเนาะคันสิมีเนาะ
บ่ค่อยมีคนแล้ว
นอกจากว่าอยู่ในศีลในธรรมแหน่
อืม
ส่วนน้อยเดะสิไปเฮ็ดกับวัดกับวาหั้นนะ
อืม
ส่วนใหญ่จะมีแต่พวกมีฐานะนะเฮ็ดได้
มีแต่ผู้เฒ่า
อืม
เนาะอยู่บ้านเราเนาะ
มีฐานะพู้นแหล้วจั่งเฮ็ดได้
มีเงินมีคำ
กับผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
เอาข้าวจี่เอาอิหยังไป
อืมไปให้
เออไป
คนอยู่วัดน่ะ
อืมกิน
โรงทานนะ
ก็มีอยู่ส่วนน้อยเนาะ
วัดหนึ่งก็สิมีอยู่อันหนึ่งโรงทานเขาเฮ็ด
บ้านเราก็มีแต่ว่ามันบ่หลาย
อันนี้เขาเฮ็ดเป็นกลุ่มเลยปีละเทื่อเลย
อันนี้อาจจะเข้าใส่ห้าสิบร้านก็
เต็มวัดเลย
อืม เนี่ย
อะไรบ้านเรามันก็ต่างกับบ้านเพิ่นเนาะ
นะ
อืม
ต่างหลายอย่างเศรษฐกิจก็ต่าง
อะไรว่าไปพ้อครั้งแรก อู้ ตื่น ตื่นตาตื่นใจขนาด บ่เคยมีบ่เคยเห็น กูไปเห็นอั่นฮิปโป
ฮะ
กับอั่น
เสือคือ
ยีราฟยีราฟ มึงเคยเห็นแล้วบ่
อิหยังขี้โป
เอ้า ฮิปโป ฮิปโป
อ๋อตัวกูเบิ่งอันนั้นเบิ่งหนึ่งหั้นบ่
อืม
ตัวปากกว้างๆนั่นบ่
อืม
เป็นตาสร้างขนาดเนาะ
เห็นเสือเห็นสิงห์ สุดยอดเลย
มีโอกาสไปไหม
อีหลีแหละ ไปใหม่อีหลีแหละ
ไปเดือนหนึ่ง
ไปนำกันเนาะเราเนาะ คันมึงบ่มีพาสปอร์ตก็เฮ็ดบัตรขาวไปสามมื้อก็ได้
เอาแบบสิไปเรื่องหนึ่ง
เดือนหนึ่งมันต้องพาสปอร์ต
เฮ็ดไว้นั่นล่ะ
หายายจบก่อนเนาะมันจั่งไปง่ายแหน่
อืม ยังคาเวียกอยู่เนาะ
ได้ก็ยังไปร่วมไปร่วมคุมื้ออยู่
บ่เดือนนี้ตัว
อืม <coughs> เนาะยังอีกเดือนหนึ่ง
อืมต่ออีก
อืมสองเดือนไปสามเดือนนะเรียนอันสามปีก็เป็นสี่ปีนะเรียนมันสิเป็นไงล่ะ เรียนออกมาบ่ได้เฮ็ดเวียก แม่นอยู่ดอกเรียนแพทย์
สูงกว่าหมู่เลยได้อยู่บ้านเฮาเนาะก็คือเฮียนแผบ
ไปเฮ็ดนำภาคนำรัฐก็ ก็บ่แม่นว่าเว้าดอกเนาะมันก็ เฮ็ดล้าๆไผอยากเฮ็ด <laughs> เพื่อสิได้รัฐกรสาม แต่ แต่พวกอ้ายจบไปรุ่นก่อนน่ะเจ็ดปีแล้วยังบ่ทันได้ รัฐกรน่ะ
บ่เว้าเสียบ่เว้า จุดหน่อยสิ สิมีคนมาเคาะหน้าบ้าน
บ่คลิปคำไว้ก็เว้าตลอดอยู่แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยังเนาะ